สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูนาค่ะ nuhnaพาไปดูภูเหล็กไฟ นี่ยามเช้า 7:30 ของวันที่ 5 ธันวาคมนะคะ เมื่อเช้าเราก็ดูบรรยากาศการใส่บาตรแล้วนะคะพี่น้องยูทูบเบอร์ของเราใส่บาตรแล้วตอนนี้มาที่สวนผักปาร์ตี้ยูทูบเบอร์นะคะ สวนผักนี้มีสีแปลงใหญ่ยาวมากเลยนะคะปลูกพริก มะเขือนี่เราปลูกไปแล้ว3 วัน 3 คืนนะคะ อ้าวตัวยุ่งของเรามาอีกแล้วโอ้แม่ว่าจะเข้าไปสวนผักอยู่ตัวยุ่งมาทำไมเนี่ยฮะ ไอ้นะคะคนโน้นคือป้าเปียกนะคะภรรยาอาจารย์อ่อนจันทร์นะคะช่อง YouTube กระท่อมชมจันทร์หนูนามารบกวนให้อาจารย์แต่งเพลงไตเติ้ลให้นะคะ ชื่อเดิมช่อง YouTube ของหนูนาก็คือหนูนามาลองนี่กัน นะคะชื่อเดิมนะคะถ้าจะมาอยู่กกอกนี่หนูนาก็เกรงว่าจะ ไม่เหมาะสมนะคะอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรท้าทายไหมทำนองนี้นะคะหนูนาก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นเปลี่ยนเป็นหนูนาส่องหวยก่อน เปลี่ยนเป็นส่องหวยส่องหวยก็ <laughs> จะไม่เหมาะอีกก็เลยเปลี่ยนเป็นหนูนาหนูนานะคะแล้วก็มาเป็น nuhnaพาไปดูนะคะ ตอนนี้รบกวนอาจารย์ แต่งเพลงไตเติ้ลให้แล้วเราก็จะได้ชม ได้ฟังเพลงไตเติ้ล ในคลิปวิดีโอนะคะหนูนานะคะอาจจะใส่ตอนหัววิดีโอหัวม้วนหรือว่าจะใส่ตอนท้ายก็ได้นะคะใส่ตอนท้าย เรื่องส่องหวยก็จะไม่ยึดนะคะไม่ยึดเป็นหลัก ไม่ยึดเป็นหลักเนาะเรื่องส่องหวยเนาะ แล้วก็พาไปลองโน่นลองนี่ก็จะตัดออกไปก่อนนะคะอาจจะเป็นสายลุยสายแว้นเอ้ยอย่ากัดอีแม่อย่ากัดอีแม่นมเปรี้ยวนี่กัดแต่อีแม่นี่บ่ว่าใส่บาตรเปรี้ยว ว้าย ย่ามใดก็ย่ามเก่าอีหมานี่เสียซะเนาะงับแต่แม่ได้ดิ นี่นมเปรี้ยวโซนโซนมางับแต่เรานะคะ งับมืองับแขนงับขางับก้น งับหน้าอกงับไปหมดเลย มันซนค่ะมันห้าวตอนเช้านี่เดี๋ยวแม่จะไปผัดข้าวให้กินนะ เอาคุยต่อใครที่กดติดตามหนูนานะคะหนูนาขอฝาก ชื่อช่องด้วยนะคะคือคนคนเดียวกันนะคะหนูนาก็เป็นแอดมินคนเดียวนี่แหละนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องหนูนามาลองนี่กันหนูนา หนูนาหนูนาหรือว่าหนูนาส่องหวยเมื่อก่อนนะคะก็มาเป็น nuhnaพาไปดูนะคะหนูนาหนูนาพาไปดูงั้นหนูนาขออนุญาตใส่ชื่อคำว่าหนูนา ภาษาอังกฤษแล้วก็หนูนาภาษาไทยนะคะว่าเป็น nuhnaพาไปดูนะคะชื่อช่องหนูนาหนูนาพาไปดูค่ะนะคะให้เหมือนกับตอนที่หนูนาขึ้นคลิปเนาะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูนา นะคะ nuhnaพาไปดูค่ะอย่างนี้นะคะ โอ้ยวุ่นวายอยู่กับน้องหมาค่ะน้องหมานมเปรี้ยวกำลังโตเป็นหนุ่มนะคะ ไปไหนก็ติดแม่ค่ะติดแม่ ติดแม่นะคะงับแต่แม่อยู่นี่นะคะแขนถลอกปอกเปิกหมดแต่ว่าเขาฉีดยาวัคซีนสุนัขบ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ หนูนาก็เลยไม่กังวลนะคะ ไม่กังวล เราก็เลี้ยงเขาเหมือนเป็นสมาชิกในครอบครัวคนหนึ่งนะคะ เลี้ยงเขาเป็นสมาชิกในครอบครัวคนหนึ่งก็จะอ้นอ้วหรือวุ่นวายกันอยู่นะคะ ยังไงก็ฝากช่องหนูนาด้วยเด้อค่ะ ช่อง nuhnaพาไปดูนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nuhnaพาไปดูทุกวันทุกครั้ง เราก็อยู่ที่บ้านกกอกนี้นะคะ ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ ตั้งแต่มายังไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะ มาอยู่ที่หน้าภูเหล็กไฟนะคะ เช่าบ้านอยู่ที่ บ้านของคุณพอลลี่นะคะ บ้านคุณพอลลี่ บ้านช่างตั้มนะคะ อยู่ตรงนี้ตอนนี้เรามีกิจกรรมสวนผักปาร์ตี้นะคะ เรากำลังทำสวนผักกันอยู่ รับชมตอนต่อไปนะคะ ความคืบหน้าของการทำสวนผักพี่น้องยูทูบเบอร์ของเรา นะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ที่มีกิจกรรมให้ยูทูบเบอร์ทำนะคะ ขอบคุณคุณพอลลี่คุณตั้มนะคะ ที่พาทำกิจกรรมค่ะ ขอบคุณลุงพลป้าแตนนะคะ ที่เรามาอยู่ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนนะคะ สู้ๆค่ะ